หนึ่งสองสาม โอ้
โอ้เป็นรอยเลยบางนี่ขึ้นขึ้นจังสิ
เอียงเอียงไว้บัง
เข้าข้อแล้วครับ
เนี่ย มือเอ้อมือมันบ่แห้งมันนิ่มๆคือนิ่มๆเออปุ๋ยนะ
นั่น
น่ะนั่นล่ะ
วนหล่นปะ แป๊บ
เกี่ยวเกี่ยวมันน่า
เห็นบ่เท่าเห็นบ่พอเห็นบ่เท่า
เห็นเหลี่ยมๆอยู่เด้อมันหั่นน่ะ
เห็นบ้าน
บัดนี้บ่เห็นแล้ว
นี่เดี๋ยวติดก้นอยู่
แต่แต่ผู้อันกล้องก็สิเห็นอยู่นั่นล่ะ
บ่เดียว เห็นบ่แก้ว
เห็นอยู่
เออเห็นมึงไว้
เพราะว่าอันนี้เฮาบ่เห็นแล้วมันเบิดควัน
โอ้บอกเกี่ยวมันนี้ดอกมันเหลี่ยมตาป่ะอื่นดีอยู่ล่ะ
ทำนี่ก็ได้หลายเด้เนี่ยบ่จำ
หมดคนแล้วคือบ่เห็นวะ
นะ
น่ะ
อืมเบิ่งบ่เป็น
เรื่องดี
แต่คนเบิ่งกล้องบ่เป็นเลย
คือบ่เห็นนี่แหมมันน้อยโพด
อืมแบบมึง
บ่
มันมันวนลงอยู่หันมันวนลงอยู่
งดสายตามันดอกเว้ย
น้อยก็สร้างกับมีกล้อง
ตั้งเงินบ่หันไหม ต้องส่องหาตัว
โอ้ย เฮ้ย จับผม มึงไปเขาไกลตามึงจังได๋
ขนาดจับบงที่ว่าควนออกมา ตั้งคนมาเหมือนสุดควนมากับเหมือนได้ไหม
เบิดเขาก็จับบังมันตัว
นั่นแหละบังบ่เห็นเลย
มันเหลี่ยมแนบเหลี่ยมแนบ
บ่บ่มี
เห็นปะ โอ้เห็นแต่เครื่องบิน ต้องพี่แล้วมันต้องพี่แล้ว โอ้ยไปไกลเด้เห็นเป็นแบบนี้
เกิน
เฮ็ดยากคือดอกแต่มันมันบัดสุดท้ายมันมันวนแล้ว
มันวนมันก็วนหาจังหวะนอนตัว
มันนอนอยู่เบิดควนมันนอนอยู่แต่ว่า
แวบเลยกระพริบตาทีเดียวหายแล้วแล้วนี่
มือกล้องลูกฉี่ตาย